ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะที่มอบให้แก่บุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหารที่หลายคนต่างรอคอยนะคะสำหรับงานรางวัลเชิดชูเกียรติคุณคนของแผ่นดินในโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันเทิดทูนเกียรติแม่ของแผ่นดินนะคะกับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีประจำปี 2566 ไปเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งภายในงานมอบรางวัลดังกล่าวนะคะนักธุรกิจสาวมากความสามารถอย่างดร.นภาพรพร้อมด้วยครอบครัวนะคะคือหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะณโรงแรมอมรีดอนเมือง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.นภาพร จุลสุคน บริษัท Result Plus Media จำกัดนะคะ แล้วก็ลูกชายเด็กชายพร้อมสันจุลสุคนนะคะ แล้วก็คนนี้ก็ได้รับรางวัลเช่นกัน ดร.นนทิจุลสุคนค่ะ วันนี้ 3 คนพ่อแม่ลูกได้รับรางวัลที่แตกต่างกันนะคะ ต้องขอบคุณทางคณะผู้จัดงานที่เล็งเห็นนะคะว่าพวกเราเนี่ยคู่ควรกับรางวัลที่ได้รับในวันนี้นะคะ รู้สึกดีใจจังเลย เพราะว่า ออกจากอาชีพของผู้บริหารหรือทำบริษัทแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือได้มีลูก นะคะ การมีลูกการได้เป็นแม่ อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นที่สุดของชีวิต นะคะ การได้บ่มเพาะลูกให้เติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่ดีของสังคมได้เนี่ยอันนี้ที่สุดแล้วของคุณแม่ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณ ผู้จัดงานนะคะที่เล็งเห็นแล้วก็ให้รางวัลนี้กับคุณแม่คนนี้นะคะ ในส่วนของลูกเนี่ยได้รางวัล
รางวัลอะไรครับ
เยาวชนดีเด่น
เยาวชนดีเด่นครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจครับ ไปบริจาคของครับ
ก็เป็นตัวอย่างให้ลูกดูนะคะ บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่ทำบุญแล้วก็บริจาคอะไรต่อมีอะไรมาตั้งแต่ก่อนเขาเกิดก่อนท้องเขาอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย 3-4 เดือนก็ออกไปบริจาคของกับพ่อกับแม่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นมาตลอดเขาเห็น ตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราพยายามบ่มเพาะให้ลูกของเราเนี่ยโตขึ้นมาเป็นผู้ให้ sharing แล้วก็ caring นะคะ จะได้เป็น คนที่ดีของสังคมนะลูกนะ <laughs> เรียนเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Result Plus Media จำกัดนะคะ เป็นพวกเราเป็นเจ้าของบริษัท เป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นบริษัทที่วันนี้ได้มีโอกาสมอบทุนการศึกษา แล้วก็ได้มอบทุนอะไรนะให้ผู้ที่ทุพพลภาพมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ดีใจจังเลยที่ได้ทำบุญด้วยนะคะ และทางบริษัทเนี่ย ก็ทำธุรกิจที่มีแต่ให้ <laughs> นะคะ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความ เป็นห่วงเป็นใยกับคนที่เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นเหมือนหมอนะคะ เราเป็นเหมือนหมอที่ดูแลแล้วก็แก้ไขในส่วนของสินเชื่อ อะไรแบบเนี้ยนะคะ พวกเราเองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือพวกเราเองสังกัดสโมสรโรตารี่ด้วยนะคะเป็นสโมสรโรตารี่สาทรนะคะ คือจริงๆเนี่ยถ้าท่าน พอจะมีกำลังทรัพย์ ท่านพอจะมีกำลังกายนะคะ อยากให้ consider ในการลงไปช่วยเหลือสังคมกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้มีแต่คนที่ มีกำลัง ไม่มากเท่าคนที่มีกำลังน้อยหน่อย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการความช่วยเหลือในสังคมเนี่ยมีอยู่ในทุกภาคส่วนนะ ทั้งในส่วนของการศึกษาในส่วนของ อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือได้ ถ้าไม่รู้จะช่วยยังไงก็ขอเชิญที่สโมสรโรตารี่สาทรนะคะ search เอาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วยกัน ออกเงินก็ได้ ออกแรงก็ได้ แล้วก็ ทุกๆคนก็จะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ
ครับจริงๆสำหรับผู้ที่มีกำลังทรัพย์นะครับ เราสามารถจะช่วยได้ทั้งกำลังทรัพย์คือบริจาคเงิน แต่ถ้าคุณไม่มีกำลังทรัพย์เนี่ยเราช่วยกำลังกายก็ได้นะฮะคือเราได้ทั้งทรัพย์และกายแรงที่เราลงไปช่วยเนี่ยก็ถือเป็นบุญเช่นเดียวกันครับ